นมมึงจะไปเสียบอยู่ซ้ายปลั๊กไฟแบบนี้มันสิเสียบได้ ห้องคือหกแท้วะ
ผมเป็นเจ็ดเจ็ดมือพังเลยตายหาเลยเนี่ย รับประกันเจ็ดวัน
<laughs> นี่กูสิหัวจะดอก เจ็ดวันหนึ่งบอก
วันนี้กับมึงไปวางข้าวให้หมากินหรือเปล่า
ขยะ
ฮะ
เออนุ่มวางไว้ข้างล่าง หมามันก็จะกินก๋วยเตี๋ยว อีแม่
เนาะ
แม่เราซื้อให้เว้นนี่หนูก็บ่ได้กินหนูว่าจะมาอุ่นกิน
หมากับข้าวมันก็กินหมดแหละ
โอ้ ลองเบิ่งดูเสียง ยายจ้อยสวัสดีค่ะ อันนี้สิเว้าเรื่องหยังให้ฟัง ไลฟ์สดก็บ่ได้ยิน
อะไร
อัน พวกนักคนมันบ่ปากนำแม่มัน เห็นว่ากูมาขายของนำจังซี้นะว่าอันเว้าใส่อีแม่มันว่า คืนดีกับบักหนุ่มน่ะบ่ต้องมาเว้านำข้อยว่าซั้น
อืม
อืมเพิ่นเห็นบักห่ากบมันมากายมามื้อกูไปขายของมันเลยกับกู
อืม
เขาก็ แม่มันก็บ่เอิ้นบ่กล้าเอิ้นนากบจังซี้นะค่ะ บ่กล้าเอิ้นจังซี้นะแต่หนูกล้าเอิ้นว่ากินข้าวแม่เพิ่นนั่งกินข้าวเพิ่นเงือกหัวใส่ซื่อๆจังซี้นะ
อืม
มื้อต่อมาก็เลย เว้าใส่ แม่มันว่าบ่ต้องมาเว้านำข้อยเจ้าคืนดีกับบักหนุ่มแล้วโตบ่ต้องมาเว้านำ แล้วทีนี้อ้ายมันก็อาละวาดใส่เพิ่น
อืม
ว่าเป็นญ้อนเจ้านั่นแหละเขาเลยบ่เว้านำข้อย
อืมเกี่ยวอะไรกับกูวะ
อืมเป็นญ้อนแม่จังซี้นะ ว่าคืนดีกับบักหนุ่ม
เออ คือ อะไรขนาดนั้น
เออปัญญาอ่อนบ่มึงว่า
เออ
แล้วแม่มันก็เว้าให้กูฟังที่ไปนอนเว้ากับบักหนุ่มเข้าใจบ่ เสียได้
คนละส่วนกัน
เออ เราก็ไปหามันเนาะ แล้วแม่มัน มันไม่ได้
มันเป็นสามเหลี่ยมเหรอ
ตรงนี้ก็ไม่ได้
มึงดูที่ชาร์จดิ
เออ ของจีนเอาไปคืนมัน กล่องมันอยู่ไหนลงไปเก็บมา
แล้วมันจะเสียบยังไงล่ะ
เออของ
สามอัน
ของจีนแดงอ่ะ ยังไม่ได้ก็ เอาหัวมันก็ยังดีแล้วทีนี้ แต่มันก็เสียบไม่ได้กูยังว่ากูเอามาเสียบตรงนี้มันบ่ได้ กินมาม่าน่ะกระติกน้ำมาแล้วนะ
ไม่ไหนวะ เราต้องคนรวยเขาบอกว่าเราต้องทำให้มันชินเรื่องแบบนี้ ถ้าเราชินแล้วมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้เราต้องทำให้มันชิน
ทำให้มันกิน
หึ
ทำอะไรให้มันกิน
ก็แจ็คมาบอกว่าเราต้องทำให้มันชินไงชินเรื่องแบบนี้ไง
อืม
ถ้าเราไม่ชินเราก็ปรับตัวไม่ได้เราต้องทำให้มันชิน มันต้องหาอะไรคิดมาหมดหรอก เอ้าพูดกับไม่พูดมันก็อันนี้กันเลยถ้าเราจะพูดกันแบบมีเหตุมีผลนะใช่ไหม
มื้อนี้เพิ่นก็มาจะหาเรื่องแม่มึง กูออกจากไลฟ์สดดีกว่า เดี๋ยวจะได้ยิน
ปิดไปเลยก็ได้เดี๋ยวให้
มันปิดให้หนูหน่อยเด้อ สามคนเบิ่งขอเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขออาบน้ำก่อน ปิดตรงไหนวะ ไล่แบบสดเลยนะเนี่ย
ปิดแล้วนะ
ใส่กดตรงสามปุ่มบ่
ไม่รู้ว่าปิดยังไงล่ะคนทำ ปิด
ยายบอกว่าไง
ไม่ ได้อะไรเนี่ย
ยายจอย
บันทึกไฮไลท์เหรอ
ยายหนูจะอาบน้ำแล้ว ออกแน่ออกยังไง
บันทึกไฮไลท์นี่เหรอ
ไม่รู้